กินกาแฟโบราณน้ำมืดนะครับผม อยู่ถนนบางบอน1นะครับ แถวๆนี้แหละนะครับ เข้มเลยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับอยู่ตรงข้ามซอย บางบอน1ซอย15นะครับผม เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
นี่นะครับอุ้ยสดใสขอบคุณครับผม
ครับ
นี่เลยนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับ สีสันเข้มนะครับน่ากิน นี่ก็อยู่ช่วงตอนเช้านะครับที่อยู่ซอย15ตรงข้ามซอย15นะครับตรงข้างตรงข้ามโรงเรียน12นะครับผมนู่นเลยทางโน้นไปบางแคนะครับ อันนี้ก็มาบางบอนนะครับตรงไปที่บางบอนนะครับมีสาวๆด้วยนะครับ ว่างมากครับถนนบางบอน1ว่างมากๆนะครับว่างว่างนะครับ ไม่มีรถ แทบไม่มีรถใด และก็ไม่มี ผู้โดยสารผู้ใดเดินผ่านมาเลยนะครับ <laughs> ว่างว่าง <laughs> ครับ
ได้ป่าช้าแล้วครับ
ใกล้จะเหมือนป่าช้าแล้ว <laughs> ว่างมาก ไม่มีใครเดินออกมาเดินเลยนะครับผม ว่างจริงๆ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับ ทุกวันนี้จะคึกคักมากมายแต่ว่า ตั้งแต่ เกิดโรคระบาดมาก็จะเงียบมากนะครับไม่มีเลยนะครับมีแต่รถวิ่งผ่าน ทั่วไปนะครับดูเงียบนะครับ อันนี้เป็นเขตกรุงเทพบางบอน1นะครับผมถนนบางบอน1กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศก็ ที่สป.ลาวที่ยังไม่เคยเห็นก็ฝากติดตามรับชมช่อง พีพี วิว ด้วยนะครับผม ตัดพระเอกก่อน <laughs> ว่างว่างไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ ไม่มีผู้ใด อันนี้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆสำหรับ ช่วงเช้านะครับให้ดูเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ เอาไว้ที่ไงนะ นี่ครับวัยรุ่น นี่วัยรุ่นก็เหยียบ นี่นะครับ เก็บไว้ วางไว้ข้างนอกไปเลย อันนี้
น้องเขาเก็บเอง
นะ ถ่ายมีหลักฐานนะเนี่ยมีหลักฐานนะเนี่ย
เดี๋ยวน้องเขาเก็บเองอันนั้นของน้อง
นะ
เก็บมาให้น้อง
เก็บมาให้น้อง
ใช่
อ๋อ
น้อง เดี๋ยวน้องเขาก็จะเลี้ยงน้ำเราด้านขายได้เยอะ
อ๋อ
เรา ต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
อยู่ด้วยกันต้องช่วยกัน
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน เงียบนะป้าวันนี้เงียบเงียบเนี่ย ไม่มีผู้
เนี่ย โอ้ยเรียกผมก่อนเดี๋ยวผมได้100
เนี่ย
เดียวตะเป็ดได้ 120
เนาะ ไว้โทรศัพท์มา กินข้าวนำกันได้ครับเด้อ ฝากช่อง YouTube ไอ้เราในเด้อนี่เด้อกำลังเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่
อันนี้ทอดแมวนะครับเด้อ
ทอดแมว
ทอดแมว
กินข้าวครับเอียงกัน ไก่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไก่ทอดไก่ทอด
โอ้ไก่ทอดบ่โอ้ยจะแม่ทอดแมว
ไก่ทอด ไก่ทอดครับแจ่วปลาแดก
แล้วคนนับแมวมากเลยอยากเขาเลย ตาย
อันนี้วินอยู่กรุงเทพเด้อนี่เด้อนี่กินข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเลยครับเด้อ นี่เด้อไอ้ผู้ใหม่จี เราจะเฮ็ดช่อง YouTube ฝากติดตามหน้าตาไปก่อนเด้อโสดเด้อครับเด้อ
อันนี้โสดนะครับเด้อโสดแล้วโสดนะครับเด้อ
ของให้บอกของให้
ข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวเหนียว
นะครับนะครับ
เหนียว
แก้วแก้ว
แก้ว
โอ้ย
คุณน่ะ
แซ่บพักแซ่บเนี่ยครับ
แซ่บคักแซ่บแน่พูดแล้ว ฝากเบื้องหน้าตาไปก่อนเด้อฝากติดตามช่องเพิ่นน้ำเด้อต่อไปสิมีช่อง YouTube เด้อครับเด้อ <laughs> วินบางบอนหนึ่งนะครับเด้อ สิเป็นยูทูบเบอร์เบิดวินเลยเด้อครับเด้อ ไปแล้วซ้ำนี่ไปแล้วบ๊ายบายก่อน
มันแทงเขาอ่ะ ร้อนอย่าไปจี
<laughs> มาต่อด้วยกาแฟเป้ครับลูกค้ารอเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ลูกค้าหลายแท้มาเนี่ยฮะ ฮะ ลูกค้าคือหลายแท้มาเนี่ยขายดีเนาะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับวันนี้ครับ
สวนกระแสโควิด
สวนกระแสโควิดนะครับผมช่วงนี้ ขายดีมากๆ
รถสิล่างอีก
ขายแซ่บขายแซ่บใช่ไหม แซ่บวะ
แซ่บเป็นบางเมื่อ ไม่แซ่บเมื่อบ่
แซ่บเป็นบางมือนะครับมือแซ่บมือบอ
มือแซ่บมือบอล
แมนปะ
ก็อยู่ตัวเจ้าวะ
ในช่วงนี้ยอดขายตกไหมในช่วงนี้ยอดขายตกไหม
ตก
ยอดขายตกด้วยนะครับช่วงนี้
กับน้ำต้มกับต้มน้ำห้อนก็แสดงว่าแซ่บ
แมนวะ
แมน
ขันต้มน้ำฮ้อนใส่แล้วว่าแซ่บขันต้มน้ำมูฮ้อนก็ได้บ่แซ่บนี่ยังนี่
เอาลองกึบคำใหญ่ๆเบิ้งนี่
อะไรน้ำยังนี่
น้ำซ่า
น้ำซ่า
โอ้สั่งซ่าเสียวเดี๋ยวซ่าเดี๋ยว
เอาเอาใจ เอาสับกันนะน้ำซ่า น้ำอมฤต
ครับซ่าเสียว
ชาเขียว
กินแล้ว
นะครับฝากติดตามเป้หน่อยด้วยครับเป้กาแฟเด้อ เป้กาแฟบางบอนนะครับโซนบางบอน ช่วงสายๆจะไปอยู่ เขตบางขุนเทียนนะครับผมหน้าเขตข้างๆเขตบางขุนเทียน ช่วง10 โมงเด้อ อันนี้บริการตัวเองในการตัก อยากกินก็อยากกินน้ำชาอ่อนแต่ว่าเอาไอ้
คันตักเอง
น้ำแข็งใส่
คันตักเองบ่ได้จ่ายเงิน
อ๋
คันเพิ่นตักให้ได้จ่ายเงินก็เลยตักเอง
อ ซีเอง
โอ้ยเรื่องปิดหน้า
เริ่มปิดหนา
เรื่องปิดหน้า
เต็ม ช่วงนี้ว่างเขากล้องกันหลายคนเลยมั้ยเนี่ย พอเริ่มสายมาเริ่มคึกคักขึ้นมานิดนึงนะครับผม รถเยอะนะครับวินก็เยอะ
ตาย
ไปแล้วนะครับไปแล้ว